สีสวยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็น และเราได้ไนโตรเจนน้ำที่มีประโยชน์กับพืชมากๆเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะป้าแหม่มจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักจากปุ๋ยคอกนะคะ และเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงทำน้ำหมักจากปุ๋ยคอกทำไมเราไม่เอาปุ๋ยคอกไปใช้โรยกับพืชได้เลย การใช้โรยกับพืชได้เลยก็ดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเมื่อเราทำน้ำหมักแล้วเนี่ยน้ำหมักที่เราทำสามารถทำให้พืชดูดซับธาตุอาหารไปใช้ได้เลย และการทำน้ำหมักปุ๋ยคอกก็ช่วยล่นระยะเวลาที่จะทำให้พืชไม่ต้องใช้เวลานานในการปรุงอาหารหรือการนำไปใช้นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วมากขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะการทำน้ำหมักเราก็สามารถที่จะเติมธาตุอาหารอื่นๆ ลงไปกับการทำน้ำหมักได้ด้วยนะคะ และเป็นวิธีที่ทำให้พืช มีภูมิต้านทานและก็เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ มาดูค่ะส่วนผสมสูตรที่ป้าแหม่มใช้ในพืชผักสวนครัวป้าแหม่มนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ยากและก็สะดวกและที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ การทำน้ำหมักปุ๋ยคอกของป้าแหม่มนะคะ ก็สูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ซึ่งปุ๋ยคอกตรงนี้ป้าแหม่มได้จากฟาร์มของป้าแหม่มค่ะ แล้วก็จะมีปูนขาวนะคะที่ป้าแหม่มใช้ และตรงนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนนมสดนะคะที่ป้าแหม่มมีนะคะ แล้วก็จะเป็นเปลือกส้ม และเป็นถังที่บรรจุน้ำนะคะ ก็บรรจุได้10 ลิตรนะคะ ที่ป้าแหม่มใช้ แล้วก็มีผ้าตะข่าย ซึ่งใช้ในการรองนะคะ ซึ่งทำให้เราสะดวก แต่ถ้าเราไม่มีผ้าตะข่ายก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นผ้าตาข่ายแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ การใช้ผ้าตาข่ายดีตรงที่ว่าเราเป็นการกรองชั้นหนึ่งสำหรับการทำน้ำหมักนะคะ และเนี่ยที่ป้าแหม่มโรยก็คือเป็นเปลือกส้มนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเปลือกส้มตรงนี้มีสารระเหยที่ช่วยทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในเปลือกส้มนะคะ ช่วยเร่งทำให้ปุ๋ยคอก น้ำหมักปุ๋ยคอกของเราเป็นได้เร็วขึ้นนะคะ ป้าแหม่มก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ1 กิโลนะคะเนี่ยคือปุ๋ยคอกของป้าแหม่มจากฟาร์มป้าแหม่มเองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มาดูกันค่ะหลังจากที่เราหมัก5วันนะคะ มาดูเลยค่ะ ว่าน้ำหมักปุ๋ยคอกของเรานะคะ โอ้สีสวยมากๆค่ะดูสิคะ ค่อนข้างจะออกแดงด้วยซ้ำไปเลยค่ะ ไอ้ที่เป็นคราบข้างบนนี่นะคะคือเป็นแบคทีเรียชั้นดีค่ะที่เขาทำงานนะคะ โอ้สีสวยมากๆเลยค่ะดู โอ้ การทำน้ำหมักปุ๋ยคอกวิธีนี้ค่อนข้างดีค่ะเนื่องจากว่าเราจะมีเศษหรือว่ามีกากจาก ปุ๋ยคอกค่อนข้างน้อยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายค่ะ นี่ก็จะทำได้ง่ายมากๆสีออกค่อนข้างแดงค่ะแล้วก็ได้กลิ่นของเปลือกส้มด้วยนะคะ โหสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ โอ้สีสวยค่ะ นี่คือหมัก5วันนะคะ โอ้ สวยงามค่ะ แล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะเพื่อป้องกันการอุดตันของหัวฉีดหรือว่าบัวรดน้ำนะคะเราก็สามารถไปรดผักของเราได้เลยค่ะ นี่ป้าแหม่มได้น้ำหมักปุ๋ยคอกที่มีไนโตรเจนสูงนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญป้าแหม่มได้เติม ปูนขาวซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินและช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชให้โตเร็วขึ้นนะคะและที่สำคัญเปลือกส้มที่ป้าแหม่มใส่ลงไปในน้ำหมักปุ๋ยคอกนี้นะคะเปลือกส้มมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีกรดอะมิโนและช่วยทำให้พืชสามารถนำธาตุอาหารที่มีอยู่ในน้ำหมักปุ๋ยคอกไปใช้งานได้เลยและเป็นการช่วยลดระยะเวลาในการเติบโตของ พืชต่างๆได้นะคะซึ่งป้าแหม่มก็จะใช้ในอัตราส่วน1แก้วนะคะเพื่อนๆที่ป้าแหม่มให้ดูนะคะต่อบัว10 ลิตรนะคะต่อบัวที่บรรจุน้ำ10 ลิตรเราก็สามารถได้ รดราดทางใบหรือว่าฉีดพ่นได้ทุก3วัน5วันเราสามารถใช้ได้เลยนะคะและสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำแล้วง่ายค่ะเพื่อนๆและที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นมีแต่กลิ่นของเปลือกส้มนะคะเพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะว่าวิธีนี้เนี่ยสะดวกง่ายแล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยช่วยลดต้นทุนในการใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบวิดีโอค่ะ และหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ